สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันสงสัยว่าแมลงสาบมีประโยชน์อะไรจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ พวกแกหึแกเคยสงสัยปะว่าแมลงสาบแบบมันมีประโยชน์อะไร แมลงสาบ ฉันคิดว่ามันคงไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ ไม่งั้นคนเขาจะไล่ฆ่าอะไรกันขนาดนั้นนะ ก็จริงนะแต่ฉันว่ามันต้องมีประโยชน์ที่มันเกิดมันก็ต้องทำประโยชน์อะไรบ้างงั้นเดี๋ยวฉันขอลอง search หาใน Google ดีกว่า นี่เดี๋ยวอีก5 นาทีจะไปห้างแล้วขอเติมหน้าแป๊บหนึ่งนะ พอดีปากมันซีดแล้วแก้มยังไอ้นั่น ฉันขอกินยาก่อนนะ พอดีมันครบเวลาที่ฉันต้องกินแล้ว ปากไปแดงไม่มีแรงเดิน ยานี้นี่คมมากมากเลยขนาดโดนลิ้นแค่แป๊บเดียว ฉันเจอประโยชน์ของแมลงสาบแล้ว ข้อหนึ่ง นักรีไซเคิลในธรรมชาติ ฮะเหรอ ข้อสองอาหารชั้นดีของสัตว์ อันนี้พอเข้าใจเพราะจิ้งจกก็กินเป็นอาหาร ทางการแพทย์ใช้เป็นทำเป็นยารักษาโรค ฮะ ยารักษาโรค ฮะ ยารักษาโรคที่ฉันกินไปคือแมลงสาบนั่นเหรอ ต่อไป ผงแมลงสาบผ่านอย.ใช้ทำเครื่องสำอาง ฮะ ฮะ เครื่องสำอาง ปากฉันเปื้อนผงแมลงสาบแล้วเนี่ย ต่อไปนมแมลงสาบให้โปรตีนมากกว่านมควาย3 เท่า ฮะ เมื่อเช้าฉันเพิ่งกินนมไป กินไปเยอะด้วย ไม่นะ ฉันรู้สึกว่าฉันขี้เกียจอ่านแล้วฉันก็อึ้งกับสิ่งนี้อยู่ ไม่นะ ปากเธอทาแมลงสาบ แล้วเธอก็กินยาแมลงสาบ ฉันกินนมแมลงสาบ โอ้ my god บ้าหรือเปล่า ฉันเริ่มไม่เชื่อเธอแล้วไปเอามาจากไหนข่าวลือหรือเปล่า เดี๋ยวฉันให้ดู นี่ไง เอามาจาก Google ฮะ แน่ใจเหรอว่า Google จะถูกทุกอย่าง เอ้า ไม่เชื่อใจ Google เหรอ แกลองค้นหาในในถามสิริสิว่า Google เป็นใครทำไมต้องรู้ทุกอย่าง ได้สิริ Google เป็นใครทำไมถึงรู้ทุกอย่าง
ถ้าคุณไม่รู้ใครจะรู้555
อ้าวกวนเฉย
ฉันก็แค่พูด ฉันไม่ได้กวนฉันก็แค่พูดตามความเป็นจริง คุณควรจะมีความรู้นะคะ
สิริช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ใครบอกฉันช่วยไม่ได้ ฉันมีความรู้ทั่วโลกมากกว่าคุณนะคะ
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ปิดไมค์เรื่องไงโดนด่าหมดแล้วปิดไมค์ไปเลย ไม่ต้องไปคุยละ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันสงสัยว่าแมลงสาบมีประโยชน์อย่างไรอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆมาให้ทำอีก อย่าลืมติดตามและรอรับชมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย